สวัสดีครับอยู่กับพี่ปลื้มคันเร่งจมเช่นเดิมนะครับวันนี้ เราอยู่ที่ศรีประโคนชัย จะพามาดูรถ ทำถนน ลาดยางมะตอย ดูรอบๆครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนพวกรถดำรถบด ฝั่งนั้นก็เป็นแมคโคร อยู่ไกลๆเลยนู่น อันนี้นิสสันยูดีครับ เป็นหัวลาก นิสสันยูดีตัวเก่า อันนี้ก็จะเป็นฮีโน่ปีกนก เป็นรถดำ เดี๋ยวไปดูคันไหนก่อนดีมีตั้งหลายคัน อันนี้ก็เป็นคูโบต้า ดีไอ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ้าวตัวนี้ไม่มีเทอร์โบเหรอ ใช่ไหม อ้าวไม่มีเลย ทำไมตัวนี้ถึงไม่มีเทอร์โบ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย นี่ก็เป็นรถบด number สี่ ห้า อันนี้มิตซูอีหลง นี่เจ้าตำนานแห่งบ่อดินตัวนี้เลย number D ยี่สิบสาม ตัวนี้มันจะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะรถคันนี้พวกเนี้ย รถบดอะ มันจะเคลื่อนด้วยโซ่ อันนี้ก็อีหลงอันนี้สมอ สมอนี่เป็นหัวลาก โอ้ลมอย่างแรงเลย พอดีผมเข้ามาซ่อมรถในนี้นะเลย แวะมาถ่ายแป๊บ เข้ามาทำพวกช่วงล่างใหม่พวกเพลา เปลี่ยนลูกหมากเพลาโบกี้อะไร ดูเครื่องสิ นี่เครื่องไงธรรมดาหรือเปล่า นี่งงรถไถคันนี้ทำไมมันไม่มีเทอร์โบรุ่นเก่าหรือเปล่า ใครรู้ช่วยตอบหน่อย มันไม่มีเทอร์โบนะผมดูหลายรอบเลยเนี่ย คันนี้มัน ระบบขับเคลื่อนเป็นโซ่นะ คันข้างนอกนั้นทางนั้นเป็นช่างข้างในนะครับ นี่ ยู ดี ตัวนี้เป็นเทอร์โบปั๊มสาย นี่ครับ ฮีโน่โปรเฟีย เครื่อง พี สิบเอ็ด ทำคันนี้ครับเนี่ย เปลี่ยนลูกปืน พวกลูกปืนล้อแล้วก็ ผ้าเบรก มันเบรกไม่อยู่ แล้วก็เปลี่ยนพวกซีลดำ ฝั่งนี้เป็นพวกถังน้ำมัน อันนี้รถน้ำ พวกนี้เป็นรถพวกน้ำยางมะตอย เฮ้ยช่างโต <laughs> ตอยนอนสบายจัง
ฮะ
ตอยนอนสบายเถอะ
ร้อน
ร้อนเลย ดูครับอู้งานครับอู้งาน
อู้งานอะไรสั่งกูถอดล้อสี่ล้อกูถอดได้เลย
งานไม่ทำครับนอนอย่างเดียว นี่เป็นพวกกองถังน้ำมันไฮดรอลิกจระบีอะไรต่างๆเอามาทิ้งนี่หมดเลย ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูนะ มันจะเดินข้ามแดนกันไปมามั่วซั่วไม่ได้นะเดี๋ยวเสมียนเขาจะว่าเอา ฉะนั้นเป็นเครื่องช่างกลหนักนะเป็นเครื่องพวกรถบด แมคโคร รถปูพื้นยางมะตอยพวกรถเทคอนกรีตอะไร อยู่ฝั่งนั้นหมดเลย ฝั่งนี้เป็นพวกช่างเครื่องรถดำผมผมไม่ใช่ช่างในนี้นะเป็นช่างข้างนอก เสมียนนี่โทรเข้ามาช่างข้างใน ทำไม่ทันเลยต้องมาช่วยเพราะรถมันต้องใช้หลายคันรถที่จอดอยู่นี่เป็นพวกรถพังหมดเลยนะนี่ เนี่ยรอบๆนี่ใช้ไม่ได้ ส่วนรถที่ใช้ได้ก็เอาออกไปข้างนอกหมดแล้ว รถเยอะนะครับรถ รถเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานมาจอดนี่แหละที่ที่ไม่พอจอดแน่นอน อันนี้เป็นฮีโน่วิกเตอร์ครับฝั่งนั้นจะเป็นช่างปลังและช่างหนุ่มครับ นี่เป็นรถเสียแล้ว รถเนี่ยถ้าจอดในนี้ที่ที่จอดไม่พอเลย อันนี้ที่หจก.ศรีประคนชัยครับ นี่ต้องมา ช่วยเขาทำ ช่างข้างในเขาก็มีอยู่แล้วแต่ ต้องเอามาอีกเพราะมันไม่พอรถมันเสียเยอะแล้วหน้างานตอนนี้อยู่ เต็มไปหมดเลย เพราะทางในวินเขาขยายถนน ครับก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรให้ดูหรอกถ่ายแถวๆนี้แหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ ไปแล้วหาทำงานดีกว่า สวัสดีครับ